ถ้าเจอผู้ชายในสามแบบนี้นะคะ ก็ให้คุณเลิกคุยไปเลยนะ ข้อที่หนึ่งคือวันนี้ค่ะ เขาชอบยืมเงินคุณนะ เขาขอยืมเงินคุณนะคะ LadyJu อยากจะบอกแบบนี้นะ ผู้ชายที่เขามีที่เขาแคร์เราจริงๆอะค่ะ เขาจะคิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของเขามาก และเขาอะค่ะจะจะไม่อยากให้เรามองเขาอะค่ะในด้านที่ไม่ดี การยืมเงินนี้คือเหมือนกับ คนที่เขายืมเงินเราอะแปลว่าศักยภาพในตัวเขาอะค่ะไม่ไม่โอเค ฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะเจอรักที่ดี ผู้ชายแบบนี้คุณตัดออกไปเลย คุณรู้ไหมบางคนต่อให้เขาไม่มีเงิน เขายอมที่จะไม่ยืมผู้หญิง เพราะเขาถือว่านี่มันคือศักดิ์ศรีของเขา ข้อที่สองนะคะ วันนี้ถ้าผู้ชายคนนั้นนะคะพูดถึงแฟนเก่าของเขาในทางที่ไม่ดี คุณรู้ไว้เลยนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ให้เกียรติผู้หญิงอย่างอย่างแรง ต่อให้แฟนเก่าของเขาจะทำยังไงที่ไม่ดีกับเขานะคะ เขาอาจจะหลีกเลี่ยงโดยการที่ไม่พูดถึงมันดีกว่า อันนี้คือเป็นการให้เกียรตินะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งคุณคิดดูนะ ถ้าวันหนึ่งคุณเลิกกับเขา คุณคิดว่าเขาจะพูด จะเล่าถึงคุณในทางที่ดีหรือเปล่า คุณต้องคิดแบบนี้นะคะ และข้อที่สามค่ะ ถ้าคุณเจอผู้ชายประเภทนี้คือพูดถึงพ่อแม่ของคุณไม่โอเค หรือพูดถึงเพื่อนของคุณในทางที่ไม่โอเคนะคะ อันเนี้ยคือบ่งบอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่ที่ไม่โอเคจริงๆอะค่ะ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนของเราเนาะ แล้วก็เราก็รักพ่อรักแม่เราก็รักเพื่อนของเราใช่ไหมคะ ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณเพิ่งรู้จักกัน คุณไม่ได้สนิทกับเขามากหรือคุณไม่ได้คบเขาแบบรู้กันรู้จักกันมามากกว่าเกินหนึ่งปีแล้วรู้ไส้รู้พุงกันหมดอะ LadyJu บอกเลยสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณเพิ่งรู้จักก็คือถ้าเจอผู้ชายในสามแบบนี้นะคะ ก็ตัดออกจากชีวิตได้เลยนะคะ ตัดคนที่ไม่ใช่มันไม่เสียเวลานะคะ คุณจะได้มีเวลาให้กับคนที่ใช่นะคะ LadyJu ก็อวยพรนะคะ ให้คุณได้ดึงดูดรักที่ดี ดึงดูดรักที่ใช่ และดึงดูดรักแบบที่คุณปรารถนานะคะ